ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับเราไปติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดสงขลากันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ยังคุมไม่ได้เอาไม่อยู่ยังคงพบผู้ป่วยรายวันสูงอยู่ครับขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในระดับ top five ของประเทศครับบางวันก็พุ่งไปเป็นรอง top ครับรองจากกรุงเทพเมื่อวานนี้ครับพบผู้ป่วยนี่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม คนครับและตอนนี้ทางจังหวัดสงขลานะครับยังคงเร่งระดมฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั้ง สิบหก อำเภอของจังหวัดสงขลานะครับบางแห่งถึงกับจัดโปรโมชั่นเอาใจมอบรางวัลให้กับผู้ที่มาฉีดวัคซีนกันเลยครับเราลงพื้นที่ไปที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลากันนะครับทีมงานตัวพ่อไปจบหมดครับตอนนี้ที่อำเภอเทพาพบผู้ป่วยอยู่ในอันดับ หก ของจังหวัดสงขลานะครับจำนวน สามพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับทางนายสิทธิชัยเทพภูษาในอำเภอเทพาครับจึงได้เร่งให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสมออกรณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนออกมาฉีดวัคซีนกันให้มากที่สุดครับเรียกว่าจัดเป็นมหกรรมฉีดวัคซีนกันเลยทีเดียวนะครับโดยเจ้าหน้าที่ได้จัดขบวนรถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงข้างออกประชาสัมพันธ์ไปตามหมู่บ้านทุกตรอกทุกซอกทุกซอยครับเพื่อให้เข้าถึงประชาชนถึงหัวบันไดบ้านกันเลยนะครับประกาศกันตามภาษาชาวบ้านนี่แหละครับพี่น้องเออพี่น้องเออชีต้าชีต้าท่าไรอยู่เลยล่ะครับ และยังสร้างแรงจูงใจให้กับชาวบ้านด้วยนะครับเช่นชาวบ้านที่มาฉีดวัคซีนที่โรงเรียนบ้านตูโยตูหยงนะครับตำบลปากบางและที่โรงพยาบาลเทพาครับโดยมีการจับฉลากรางวัลเพื่อมอบให้กับผู้ที่มาฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับรางวัลที่หนึ่งข้อทองสองสลึงรางวัลที่สองเงินสด หกพัน บาทรางวัลที่สามรถจักรยานห้าคันรางวัลที่สี่พัดลมสิบตัวและก็รางวัลที่ห้า ข้าวสารสามสิบถุงนะครับเนื่องจากในพื้นที่ตำบลปากบางประชาชนยังฉีดวัคซีนเข็มแรกน้อยมากครับไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดที่อายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปนะครับและมีคนติดโควิดมากจึงต้องใช้การรณรงค์และสร้างแรงจูงใจโดยการ จับสลากรางวัลนี่แหละครับโดยจะจับรางวัลและประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ครับที่โรงเรียนบ้านควนติหมุนในตำบลเทพาครับในวันที่มีการประชุมกรรมการระดับตำบลนั่นแหละครับนี่ก็เป็นสีสันการรณรงค์ฉีดวัคซีนที่อำเภอเทพานะครับออกมาเถอะครับออกมาฉีดวัคซีนกันรางวัลแค่สีสันครับแต่ว่าฉีดแล้วนี่คนฉีดก็สบายใจคนอยู่ใกล้ก็สบายตัวไม่ต้องมาเที่ยวกลัวกันอยู่ครับ